ตอนนี้สังคมมุมมองว่า ชาวเขานี่แหละ ทำลายเขาแล้วก็ทำลายต้นไม้ทำลายทรัพยากร น้ำท่วมก็กะเหรี่ยงเนาะ แล้งก็กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงอยู่ชายขอบป่าทำลายป่า
อย่ามองเราในลักษณะว่าเราเนี่ยเป็นแหล่งที่ไม่ดี แต่จริงๆแล้วในความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยมันไม่ใช่นะเราก็มีจิตสำนึกเป็นคนเหมือนกันไม่มีใครไม่ชอบความดีหรอก
เลเลอยู่ลองเจเล ลาละโก ดักตีเกอตะโก ดักตีเกอตะโก
ถ้าเริ่มต้นจากการ อธิบายจากคำว่าชาวเขาหรือพวกเขา มันยากที่จะเข้าใจว่าชาวเขาที่ว่าเนี่ยหมายถึงใคร หมายถึงเขา ที่เป็นคนที่อยู่บนเขาหรือว่าเขาที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เราคำว่าชาวเขาและชาวเรา มันก็เลยมีลักษณะของการเป็นการแบ่ง ผู้คนออกจากกัน
ก็ย่ารู้จักคำว่าชาวเขาจำว่าน่าจะเป็นช่วงประถมนะคะ สมัยที่เราดูในเพลงเคารพธงชาติ เราจะเห็นคนที่แต่งกายที่มีลักษณะเป็นชาติพันธุ์ ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเขามีความแตกต่างจากเรามากนะคะ เพราะว่าเขามีความเป็นอัตลักษณ์ชัดเจนเนอะทั้งเรื่องของวัฒนธรรมการใช้ภาษาอย่างที่บอกการแต่งกาย ภาพลักษณ์โดยภายนอกเนี่ยเขาค่อนข้างต่างกับเรามากค่ะ ในตอนนั้นยังไม่เข้าใจ แล้วเราดื่มน้ำจากตรงนี้ได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะมันต้องเอาจากบ่อน้ำนะคะ
ก็ย่าคิดว่าองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้พี่น้องกะเหรี่ยงโปถูกมองว่าเป็นชาวเขา
ใช้บ่อน้ำ
หรือถูกมองว่าเป็นคนอื่น
บ่อทรายเขาขุดไว้แล้วก็กรอง
คือความแตกต่างจากคนพื้นราบในด้านวัฒนธรรมประเพณี การแต่งกายและพิธีกรรมความเชื่อค่ะ
แม่ย่าเขาดีใจมากอีกแล้ว
แม่ย่าสวัสดีค่ะ ความเชื่อสำคัญอันหนึ่งของชาวกะเหรี่ยงโปบ้านป่าผากอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
อาคูท้าย อยู่ อาคูท้ายอ่ะนะ
ก็คือเจ้าวัด โอ้แม่ยาอายุเท่าไหร่นะคะเนี่ยแข็งแรง สวัสดีค่ะ ให้พรหน่อยสิ
ให้พอให้พอคันว่าเจ้าวัดนี่ก็มันเป็นผู้ปฏิบัติประเพณีของกะเหรี่ยงด้ายเหลืองโดยตรงนะคะ เจ้าวัดนี่ก็ถูกแต่งตั้งกับ เทวดาเนาะ คือว่าเจ้าวัดนี่ต้องถือศีลห้าเนาะต้องถือศีลห้าตลอดเวลา ทุกวันพระ15 ค่ำหรือ8 ค่ำของเดือนทุกเดือน เหมือนกับว่าเราบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม่ทั้งหลายเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอยู่เนี่ยให้ปกปักรักษา อย่าได้ให้ภัยพิบัติต่างๆเนี่ยอย่าได้เข้ามาเลย อย่างเช่นโควิดอะไรเงี้ย
ถ้าเรามองจากมุมมองของคนภายนอกเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าพิธีกรรมความเชื่อเหล่านี้เป็นของแปลกแต่ถ้าเราทำความเข้าใจเรื่องนี้อย่างจริงๆเราจะเห็นว่าในทุกสังคมวัฒนธรรมเนี่ยมันมีพิธีกรรมความเชื่อที่มีลักษณะเฉพาะเป็นของเขาของเราเราก็มีพิธีกรรมเป็นของเรา ถ้าเรามองในประเด็นนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราปฏิบัติในพิธีกรรมความเชื่อของเราเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจาก ความเชื่อหรือพิธีกรรมของชาวเขาหรือกะเหรี่ยงโปที่เขาปฏิบัติต่อๆกันมาเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรียกว่าพิธีกรรมและความเชื่อเนี่ยมันไม่ควรถูกเอามาเป็นสิ่งแบ่งแยกชาวเขาชาวเราออกจากกันเพราะเราก็มีพิธีกรรมความเชื่อไม่ต่างจากเขาเหมือนกันในทางปฏิบัติ
เจดีย์ของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงโปเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ห้ามคนนอกเข้าไปด้านใน รวมถึงการถ่ายภาพต้องอยู่ในขอบเขตที่กำหนดเอาไว้ ห้ามถ่ายจากจุดที่สูงกว่าเจดีย์
ค่ะ
พี่น้องกะเหรี่ยงโปที่ตำบลวังยาว อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี มีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่มค่ะ คือกะเหรี่ยงด้ายขาว กะเหรี่ยงน้ำสุก และกะเหรี่ยงด้ายเหลือง แต่ที่บ้านป่าผากที่กอย่าเข้ามาสำรวจนี้ ส่วนใหญ่เป็นกะเหรี่ยงด้ายเหลืองค่ะ กะเหรี่ยงด้ายเหลืองค่อนข้างเคร่งครัดค่ะ อย่างเช่นถ้าจะทำกิจการในไร่ ก็ต้องบอกเจ้าที่เจ้าทางก่อนทุกครั้ง ตั้งแต่เริ่มเพาะปลูกไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิต อย่างวันนี้แม่ยุพิมสานไม้ไผ่ที่ในภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าสะเดิ่ง แล้วนำไปปักในไร่ข้าว เพื่อบอกกล่าวพระแม่โพสพและพระแม่ธรณี อธิษฐานขอให้ผลผลิตดี มีเพียงพอต่อครอบครัวของเธอ
เราเอาน้ำขี้เม่งเนี่ยเรามาพรมเพื่อทางความสะอาด สิ่งที่บกพร่องสิ่งที่ล่วงเกินอะไรอย่างเงี้ยอย่าได้มี แล้วก็มาทางความสะอาดแล้วเนาะให้บริสุทธิ์เหมือนขี้เม่ง ขี้เม่งเนี่ยทางภาษากะเหรี่ยงนะย่องบอง คือว่าย่องเนี่ยเหมือนกับว่า บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องพื้นดินหรือแม่ธรณีเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในการทำมาหากินของพวกเขา แต่มันก็จะมีความแตกต่างกับคนในพื้นราบที่มีการอพยพเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งก็เป็นคนภาคกลางหรือในกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆนะคะ เขาก็จะมีการไหว้ในแบบที่เป็น เนื้อสัตว์แล้วก็เหล้าซึ่งตรงนี้มันจะขัดกับความเชื่อของโพลหรือกะเหรี่ยงโป มันมีความสำคัญในเชิงของที่ดินหรือการใช้ประโยชน์จากที่ดิน เพราะว่าโพลเนี่ยเขาจะไม่กลับไปใช้ที่ดินตรงนี้ เพราะว่าที่ดินตรงนี้ในการรับรู้ของเขามันไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะว่ามันมีการไหว้ด้วยเนื้อสัตว์และสุรา
ถ้าไล่เรื่องลอยนะไปทีเดียวเลยไล่เข้าไปเรื่อยๆเลยเตียงโล่งขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะไม่มีหมุน มันจะไม่หมุนเวียนกัน ภูเขาทั้งภูเขามันจะโล่งเลยอย่างเงี้ย อันนั้นเขาเรียกว่าไล่เรื่องลอยลอยไปเลย แต่ว่าไล่หมุนเวียนอย่างที่เราทำเนี่ย มันต้องมีปล่อยพักฟื้นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าจะเก็บปุ๋ยหายาอันนี้มีทั้งรักษาทั้งดูแลทั้งอาศัยกินมันอยู่ในไร่หมุนเวียนแปลงเดียว อันในวิธีของเราเนี่ยไม่ทำลายแน่นอนเราก็ต้องดูแลด้วยซ้ำที่ไหนป่าที่ไหนที่กะเหรี่ยงเคยอยู่จะไม่ถูกทำลายนะต้นไม้ใหญ่ๆ
ถ้าผมว่าคนในเมืองนะถ้าคือต้องมาเข้าใจกับชีวิตกะเหรี่ยงเพราะชีวิตกะเหรี่ยงไม่ใช่คนทำลายเป็นคนที่อนุรักษ์ป่าแล้วก็ฟื้นฟูป่าคือพวกเราจะทำอย่างนี้แล้วก็จะเว้น เป็นป่าอย่างนี้ให้ป่ามันฟื้นตัวอย่างนี้ก็อย่างน้อยประมาณ4 ปีป่าที่ฟื้นมาเนี่ยเขาเรียกว่าไร่ซากไร่ซากที่มีร่องรอยการที่พวกเราเคยทำกินมาก่อนเนี่ยแล้วก็เป็นการพักดินพักป่าให้ป่าฟื้นตัว ถ้าทำอย่างวิถีของกะเหรี่ยงเนี่ยยังไงก็ยังเห็น มองเห็นป่าครับ
ก็ย่ามีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตของพี่น้องกะเหรี่ยงโปในหมู่บ้านป่าผากค่ะ สังเกตเห็นว่าการแต่งกายของเด็กๆน่ารักมากๆ พวกเขาจะสวมใส่ชุดสีขาว แต่คุณยุพิมบอกว่าถ้าหากว่าเขาโตเป็นผู้ใหญ่ จะต้องสวมใส่เสื้อผ้าสีแดงค่ะ การแต่งกายของพี่น้องกะเหรี่ยงโปนั้นมีรูปแบบเฉพาะตัวมากๆ อย่างเช่นผู้สูงวัยที่เคร่งครัดต่อข้อปฏิบัติ ก็จะสวมใส่ชุดสีขาว ส่วนผู้หญิงก็จะสวมใส่ชุดสีแดง มีผ้าขาวพาดไว้ที่ไหล่ คล้ายๆกับห่มสบายค่ะ การแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร น่าจะเป็นอีกองค์ประกอบหนึ่งที่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงถูกมองว่าเป็นชาวเขา นอกจากนั้นการพูดภาษาไทยไม่ชัด ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ถูกดูหมิ่นเหยียดหยาม จากกลุ่มคนที่ไม่เข้าใจในเรื่องพหุสังคม
แต่ก่อนเนี่ยพี่รู้สึก น้อยเนื้อตามใจเหมือนกันเนาะ พูดไม่ชัดแล้วก็โดน หัวเราะเขาจะนินทาลับหลังเนาะไม่ว่าอันนี้ก็ลาวด้วย ไทยด้วย ถามว่าเอ้า เป็นกะเหรี่ยงนี้นาที่พูดไม่ชัดเนาะถามว่า เขาฟังรู้มั่งไม่รู้บ้างก็ไม่เสียใจ ขอให้เราได้พูดออกไปมีโอกาสที่ได้พูดออกไปก็คือภาคภูมิใจว่าเราพูดได้สองภาษา
นอกเหนือจากเครื่องแต่งกายแล้วก็ภาษา สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ชาติพันธุ์เนี่ยก็ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างแฝงอยู่ในเรื่องของความคิดความเชื่อของเขา ซึ่งจริง ๆ อันเนี้ยสำคัญมาก อย่างกรณีของโพล่หรือกะเหรี่ยงโปเนี่ย เขามีสิ่งที่เรียกว่า วิธีคิดหรือฐานคิดที่สัมพันธ์กับธรรมชาติการอยู่กับป่า เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์ชาติพันธุ์เนี่ยมันก็คือรูปแบบการใช้ชีวิตที่มีความเฉพาะของเขา ตัวเขาเนี่ยมันมีความเฉพาะ มันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะ ซึ่งเขาเรียกว่าได้รับการสั่งสมเรียนรู้มาจากการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เขาเลือกที่อยู่อาศัย แล้วก็ผลิต ตัววัฒนธรรมแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ สัมพันธ์กับการใช้ชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถมองเขาจากสิ่งที่เรียกว่าการแต่งกายภายนอก การที่เราจะเข้าใจว่าเขาเป็นใครเนี่ยบางครั้งเราต้อง เข้าไปทำความศึกษาการศึกษาวัฒนธรรมของเขา ซึ่งเราต้องยอมรับว่าในโลกปัจจุบันมันจะมีทั้งสิ่งที่เป็นโลกสมัยใหม่และโลกในแบบความเชื่อของเขา ที่มันผสมกัน แล้วมันก็เคลื่อนไปข้างหน้า มันไม่ได้มีสังคมไหนที่หยุดนิ่งค่ะ
หากสมมุติว่ากอย่าเป็นชาวเราที่มีสถานะเป็นชนชั้นกลาง ชาวเขาในมุมมองของกอย่าก็คือคนชั้นที่สูงกว่าหรือชนชั้นระดับล่างก็ได้ค่ะ ดังนั้นกอย่าจึงเป็นได้ทั้งชาวเราและชาวเขาค่ะ
เราสามารถเป็นชาวเขาในสายตาของคนที่อยู่สูงกว่าเรา ความเป็นอื่นเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นกับตัวเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นใครที่สูงกว่าหรือต่ำกว่า เราเป็นตัวเราหรือพวกเราเนี่ยสามารถเป็นใครก็ได้ เพราะเรามีเขาเป็นคู่เปรียบเทียบ เงื่อนไขอื่นๆ เช่นเศรษฐฐานะที่แตกต่าง ชนชั้นที่แตกต่างอาจจะต่ำกว่า หรือว่าการต้องเข้ามาทำงานในเมือง การเข้ามาใช้ชีวิตในเมือง มันทำให้เกิดการแบ่งแยกผู้คน แล้วเกิดคำว่าชาวเขา ที่เรียกว่าชาวเขาในเมืองได้เหมือนกัน
เราสามารถนิยามผู้คนในชุมชนแออัดเป็นชาวเขาหรือพวกเขาได้เหมือนกัน จากภาพจำบางอย่างที่มองชุมชนแออัดเป็นแหล่งเสื่อมโทรม สถานก่ออาชญากรรม และแหล่งยาเสพติด
สมัยนั้นก็จริงๆนะครับน้ำคุงน้ำคำยุงอะไรเยอะแยะไปหมดขยุงขยะว่ากันไปเรื่อยเฉยณเวลานี้ ถามว่าบางพื้นที่ก็ยังมีเหลือไหมอยู่ตรงนี้ก็เหลือนะครับไม่ใช่ไม่เหลือนะเขาก็มองลักษณะว่าเป็นแหล่งเสื่อมโทรมก็ เป็นแหล่งที่เกิดมีปัญหานี่แหละเขาคือตัวที่ไปมีปัญหานี่แหละ แต่จริงๆธรรมดาเนี่ยตอนที่เรามาอยู่ตรงนั้นครั้งแรกบ้านมันไม่เยอะนะเพราะไฟอะไรมันไม่มีใช่ไหมไฟเฟยอะไรมันไม่มี แล้วเสร็จแล้วพาราคนไปทำงานกันข้ามกลางคืนมาเนี่ยถูกจี้ถูกอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะตรงเนี้ย ใช่ไหมไอ้คนมันก็คอยมาดักแต่ดูจี้อยู่ตรงเนี้ย คนในลักษณะในชุมชนก็ไม่เห็นมันมีนะจี้ปุงจี้ป้นก็มีกันรู้จักมักจีกัน ส่วนมากจะเป็นคนที่อื่นมาก่อเหตุ แล้วถ้ารัฐเขามองในลักษณะอย่างนั้นอ่ะคำตอบของเราถ้าเป็นความรู้สึกของผมนะจริงๆเราไม่ใช่นะเราไม่ได้เป็นแบบที่คุณพูดนะ ใช่ไหม เราอาจจะมีการศึกษาน้อยกว่าคนทั่วไปที่เขาจะว่าเราแต่จริงๆแล้วในความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยมันไม่ใช่นะเราก็มีจิตสำนึกเป็นคนเหมือนกันไม่มีใครไม่ชอบความดีหรอก
การที่คนเหล่านั้นอยู่ในชุมชนเหล่านั้นรวมกันมันก็เลยถูกเหมารวมว่าที่เป็นอื่นอ่ะแล้วก็ถูกเหมือนกับตรีตาเนาะอาจจะมีเรื่องของยาเสพติดเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีมีอาชีพที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆในเชิงของเมืองมันก็คือระบบนิเวศที่เราไม่ได้อยากให้มีหรือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการเห็นในเมือง มันมีความนัยยะของการพยายามจะเบียดขับไล่สิ่งแวดล้อมแบบนี้ออกไป ชุมชนแบบนี้ออกไปจริงๆเมืองมันไม่ควรจะมอง แค่เห็นแต่ตึกหรือว่าสิ่งแวดล้อมสวยงามมันมีสิ่งแวดล้อมแบบนี้ที่มันสัมพันธ์กันด้วย
นโยบายของรัฐบาลปี พ.ศ. 2541 ถึง 2542 ประกาศให้มีการรื้อถอนชุมชนในที่รถไฟออกจากกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมด พื้นที่ชุมชนริมทางรถไฟตลิ่งชันบางระมาดเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่กำลังถูกไล่รื้อ เพื่อสร้างรถไฟสายสีแดง
พื้นเพของผมเป็นคนจังหวัดมหาสารคามผมเข้ามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่สมัย น่าจะปี 2518 เข้ามาแบบ หนีมาแหละพูดง่ายๆนี่แล้วกันหนีมา แล้วก็มาตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณนี้ พอเห็นคนอื่นเขาอยู่ได้ก็อยู่ ใช่ป่ะ คือมีคนมาจับจอง เขาก็ทำบ้านกระต๊อบเล็กๆอ่ะไม่ได้ใหญ่นะเล็กๆเอง ก็ตอนที่ผมมาอยู่ปุ๊บเกิดขึ้นอีกประมาณ20หลังรวมแล้ว61หลังพอดีเลย
ตอนที่จ่ายเขานั้นไม่เป็นนะตอนที่ไปร่วมตรวจกับแพทย์มนไม่เป็นนะเป็นตอนหยุดใช่ใช่
ไม่ว่าจะถูกกล่าวหาเช่นไร
5เราก็มีเตียงนอน
สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องการ
อยู่แบบ 2 ปีอะตั้งแต่
คือความมั่นคงในที่อยู่อาศัย
นะแล้วครอบครัว5เก็บตังค์ออมทรัพย์ริมทางรถไฟอะไปนั่งเก็บให้เด็กมานั่งเก็บออมทรัพย์
ในที่สุดเราก็ได้ที่ดินเดี๋ยวนี้กำลังสร้างบ้านมั่นคงอยู่ เนื่องจากว่าพี่น้องส่วนหนึ่งก็มาจากผู้มีรายได้น้อยนะครับมาแบ่งสอบนะโอเคครับแค่ทำแค่นี้แหละครับ ตอนที่เราได้ที่ดินมาเนี่ยมันก็มีแต่บ้านคนอยู่มันไม่ใช่ว่าเข้าไปง่ายๆนะ จนในที่สุดจนทนไม่ได้อะ ตามเรื่องกันอยู่ตลอดแหละ ตามไปนู่นแหละกระทรวงคมนาคมตามรถไฟ เอาอยู่อย่างเงี้ย เรื่องที่อยู่อาศัยนี่เป็นแหล่งสำคัญมากที่สุด เราขอแค่ที่อยู่อาศัย นะต่อให้มันเล็ก ก็ไม่เป็นไรอยู่ได้ แต่ถ้าคุณจะมาให้ผมไปอยู่ในคอนโดนะผมอยู่ไม่ได้เพราะมันไม่ สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของผม
การถูกเบียดขับในเรื่องที่ดินไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่อยู่อาศัยของชุมชนริมทางรถไฟตลิ่งชันเท่านั้น กะเหรี่ยงโปที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีก็มีปัญหาในเรื่องที่ดินเหมือนกัน
เรื่องที่ดินเนี่ยมันทับซ้อนมากเรื่องที่ดินเนี่ยเรื่องแรกก็เขามาทันไม้เนาะ แล้วก็มีสถานีอาหารสัตว์ วิจัยอาหารสัตว์มาเข้ามาทับอีก พันกว่าไร่ อ้าวแล้วชาวบ้านจะอยู่กันยังไงใต้ก็โดนสัมปทานไม้เหนือก็ อ่างเก็บน้ำทับอีกแล้วจะไปทางกินที่ไหนยังไง ยังไม่เสร็จวันนั้นก็สิ่งหนึ่งก็อุทยานประกาศทับเลยบึง จบเลย ชาวบ้านก็ไปที่ไหนไม่ได้ ตอนนั้นโดนจับกันเยอะ โดนจับกันแล้วก็เสียเงินบ้าง บางคนก็ ไปติดคุกปี2 ปีกลับมา แล้วก็ ข้อหาบุกรุกแผ้วถางจับจองครอบครองทั้งหมด ตอนนี้นะตรงนี้ก็เราก็สบายใจขึ้นดีขึ้นว่าสังคมได้รับรู้เยอะละ
พอไม่รู้ว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของเขาเป็นยังไง มันอาจจะทำให้เราไปตัดสินเขา มันจะถามว่ามันถูกทำให้เขาเป็นชาวเขา หรือเป็นคนอื่นๆไหมจากการรับรู้ของคนภายนอก ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่รู้ จากเขา เราก็จะด่วนตัดสินว่าเขาเป็นยังไง แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเราลองพยายามทำความเข้าใจว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย มันก็สำคัญในการที่จะทำให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้เป็นภัย ในทางหนึ่งเขาเป็นคนที่ทำหน้าที่ในการอนุรักษ์ป่าด้วยซ้ำไป
อยากจะให้คุณเห็นว่าสิ่งที่คุณมองว่าผมเป็นลบเนี่ยมันไม่ได้ลบอย่างที่คุณมองตลอดไปอย่ามองเราในลักษณะว่า เราเนี่ยเป็นแหล่งที่ไม่ดีจริงๆแล้วธรรมดาเนี่ย มันไม่ใช่ตามที่คุณมองหรอก เราก็มีหัวจิตหัวใจความดีไม่มีใครไม่ชอบเพราะเราเกิดมาอยู่ในหลักพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดีทั้งนั้น
คำว่าชาวเขาของเราเนี่ยอยากให้เขาเข้าใจว่าที่ว่า ด้อยไปนิดนึงนะเหมือนกับว่าตอนนี้สังคมมุมมองว่า ชาวเขานี่แหละ ทำลายเขา ทำลายเขาแล้วก็ทำลายต้นไม้ทำลายทรัพยากรแม้กระทั่งวิถีชีวิต อยู่ก็ทำลาย มันกลายเป็นนักโทษเลย เหมือนกับว่ามันอยู่ในคุกทำอะไรผิดเท่านั้นแหละ อยากให้สังคมรับรู้ว่าอย่าไปมุมมองตรงนั้นเลยเราเกิดมาทั้งชาติเนี่ยเราเลือกเกิดไม่ได้เราว่าเราจะเกิดเพศอะไร ภาษาอะไรก็ตาม
สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความหลากหลายทั้งภาษาวัฒนธรรมและความเชื่อ แต่ในบางครั้งกลุ่มคนที่ไม่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ก็ถูกมองว่าเป็นคนอื่น เกิดการแบ่งว่านี่คือชาวเรา นั่นคือชาวเขา แต่หากเราไม่แบ่งเผ่าเขาเผ่าเรา และเข้าใจว่าสังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม ก็จะทำให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุกค่ะ
มนุษย์โลกเนี่ย มันจะเหมือนกันเนี่ยเหมือนกับว่าไม้ลังนี้แล้วก็เขา มันจะติดกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จะเอาออกก็เอาออกไม่ได้ค่ะมันจะอยู่รวมกันอย่างเงี้ย มันจะเป็นหลังเดียวกัน ถ้าแยกออกแล้วเนี่ยส่วนใดส่วนหนึ่งมันจะแตกขาด โลกก็มันจะจนภัยพิบัติก็ยังจะมาเพิ่มขึ้น ถ้าเรา มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมนะเนาะ มันจะอยู่ได้บนโลกแห่งนี้จะได้ไม่ต้องแย่งชิงกัน จะได้ไม่ต้องขัดแย้งกัน เราต้องรักกันขึ้นชื่อว่าเป็นมนุษย์โลกเหมือนกัน เราก็ต้อง พึ่งพากันและกัน
เวลาพูดถึงชาวเขา เราก็จะคิดถึงการตัดไม้ทำลายป่า การปลูกฝิ่น การทำไร่เลื่อนลอยตามคติความเชื่อแบบเดิมๆ พอเราติดอยู่กับความเชื่อแบบเดิม สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คืออคติ พอมีอคติ เราก็มองคนใกล้เป็นคนไกล เหมือนกับที่เรามองคนจนเมือง ก็จะมีภาพของสลัม อาชญากรรม ยาเสพติด จนเราเผลอมองเขาเป็นชาวเขาในชาวเราไปซะอย่างนั้น ถ้าเราปรับมุมมอง เปลี่ยนทัศนคติ เราจะพบว่าทุกคนในสังคมล้วนเผชิญปัญหาร่วมกันทั้งสิ้น การไม่ยึดติดกับคติเดิม ลดอคติ ปรับทัศนคติ ก็จะเกิดมิติใหม่ในการเข้าใจ โดยไม่มองใครเป็นคนอื่น ทั้งหมดนี้จะนำเราไปสู่สังคมอุดมคติ ที่ทุกคนจะยื่นมือมาจับกันไว้ และไม่ทำให้ใครกลายไปเป็นคนแปลกหน้าในบ้านของตัวเอง
เลเล有浪钱了，拉了个，那个这个啊这个，那个这个啊这个，那了呢，跑去了，嘛年去，嘛年去对，跑从哟。